โอเค สวัสดีครับ อยู่ผมกับรายการ Joker Gamer วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลด skin Team Fortress 2นะครับขั้นแรกเข้าไปที่ Google เลย ไปถามบิ๊กลัวนะครับ ว่าลงไงช่วยไม่ครับ กดว่าพิมพ์ว่า www.gamebanana.com นะ เฮ้ย ไม่ใช่ gamebanana.com แล้วก็กดอันแรกเลยครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ เป็นเว็บเกมอ่ะ หรือว่าจะพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ 1 www.gamebanana.com ก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วมาที่คำว่า skin รูปถุงมือเนี่ย ผมจะเอา skin อันเดิมที่ผมเคยโหลดไว้นะ ผมจะเอาอันที่ผมเคยโหลดไว้อะ มาที่เกมเนี่ย มันจะมีเกมให้เลือกว่าจะเอา skin ในเกมอะไร ก็มาที่ Team Fortress 2มี 9,914 skin ถือว่าเยอะใช้ได้เลยอะ โอ้แล้วก็เลือก skin ที่ถูกใจมาหนึ่งอันนะ บางอันก็ใช้ไม่ได้ บางอันก็ใช้ได้ มันจะมีอยู่หลาย skin ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะลงอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวผมหาเลือกกัน ไม่มีอะไรโดนใจเลยอะ เอาอะไรดี <laughs> มันมีอะไรที่ใช้ได้ป่าวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว หน้านี้แบบนี้เอางั้น อะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมเอานี้ก็ได้ เอาเนี้ย ไหนวะ โอ้โหเอา นี่อันนี้ กดเข้าไปครับ แล้วก็ กดตรงนี้ดาวน์โหลด 115 เมกะไบต์แล้วก็รออีกนะ อ๋อกูว่า double click เข้าไปแล้ว มันไม่ติดเมื่อกี้ ก็กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ แล้วก็รอให้มันขึ้น นี่ก็จะเป็นนี้ กดจุดแล้วก็เลือกไฟล์ skin Team Fortress 2แล้วกัน แล้วก็ save ไปเลย แล้วก็ดาวน์โหลดแม่ง แป๊บเดียวครับ ใช้เวลาดาวน์โหลดแป๊บเดียวนะ
เออเจ็บเจ็บ แม่ดูมัน
โอเค
ข้างขวดเท้าน่ะ
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดปิดไป แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ skin tf2 ที่ว่าเราเซฟไว้อะแล้วก็เนี่ยจะได้อันนี้มา ได้นี้มาที่จริงอะบางคนก็จะได้เป็นแฟ้มอย่างนี้มา บางคนก็จะได้เป็นแผ่นกระดาษ แต่ผมมันได้เป็นแผ่นกระดาษไงกดคำว่า กดแตกไฟล์อะแตกไฟล์แตกแล้วก็ แตกไฟล์กดที่ขวา มันจะมีคำว่า exit เนี่ย แล้วก็ exit อะไรเนี่ย แต่ผม มันมี 7-Zip มันก็เลยคลิกขวาแล้วแตกไฟล์ แบบเก่าไม่ได้ ผมก็เลยต้องใช้ 7-Zip ในการแตกไฟล์ไปหาโหลดกันได้ในเน็ตมีเยอะแยะครับเวอร์ชันไหนก็ได้หมด กดคลิกขวา 7-Zip แยกไฟล์ที่นี่ นี่แล้วก็จะได้อันนี้มา เนี่ย แล้วก็เราก็ บอกว่าวิธี install ดังนั้นเราก็ ลาก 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 แล้วก็เปิดโฟลเดอร์เกม Team Fortress มา เปิดโฟลเดอร์เกม Team Fortress ขึ้นมา หรือถ้าใครที่ไม่รู้ว่าโฟลเดอร์เกม Team Fortress อยู่ไหนก็ มันจะมี Steam อยู่หน้าเดสก์ท็อป ถ้าใครไม่มี Steam อยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็หาไฟล์ไม่เป็นก็กูก็ไม่รู้เหมือนกันจะช่วยมึงไงกดที่ขวาที่ Steam Open File Collection เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ก็มาที่ Steam App Common Team Fortress 2 TF แล้วก็ Custom Custom เสร็จก็ ที่จริงมันจะมีอันเดียวก็คือ Readme นะ มันจะมีอันเดียวคือ Readme ถ้าใครไม่เคยลงเลย ก็ลากอะลากพวกนี้ วางเข้าไปเลย แล้วก็กากบาททิ้ง แล้วก็กากบาททิ้ง แล้วก็เล่นเกมตามปกติได้เลย ก็ ลืมบอกไป Steam จะมองเห็นได้แค่คนเดียว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ